กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ ขอต้อนรับเข้าสู่กลายเกมเศรษฐีกับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นอีเวนต์เลหลังนะครับ เมื่อกี้เข้ามาดูคร่าวๆแล้วเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวดูก่อนเนาะอีเวนต์ที่มาเพิ่มก็จะเป็นรับลูกบัตร infinity มีโอกาสลุ้นรับ วิภาวีที่ถูกปลุก แล้วก็ มีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ คิดว่านะสองตัวนี้ อันนี้มันชื่อไดออนแต่ผมเรียกชอบเรียกว่าวิภาวีภาวินีเออนั่นแหละอะไรสักอย่างอะ อุ้ยคือ แล้วก็มีโดรนบริจาคบนราชาโดรนราชาบริจาคแล้วก็เป็น รองเท้าโรลเลอร์สเก็ตเนาะแต่ว่าที่กูเคยเปิดมานะ ไม่ได้ <laughs> อะไรเลย มีแต่ลูกอมดาว ลูกอมดาว ลูกอมดาว เยอะเกลื่อน โอเค อันนี้ก็คร่าวๆไม่มีอะไรเนาะโอเคนี่ครับเนาะ การกลับมาของจี้เครื่องรางท็อปเนาะท็อปตรงไหนวะบางชิ้น ไม่เป็นไร มาดูก่อน อันดับแรกก็เป็นเลมอนมอนเตอร์เนาะก็คือที่ผมมีอยู่นั่นแหละ ปืนราชาที่ถูกในประเทศ เชฟหมีซูเปอร์ ไม่ใช่แหละ อุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension เนาะ หมวกช้าง ปีศาจ ก่อสร้าง AI อ๋อโอเค ครบเนาะมาทั้งหมด6ชิ้นนะครับเนาะโดยวิธีการตามหาก็ ถ้าอยากได้ อ๋อ มันจะเป็นเฉพาะเฉพาะเลยนะครับเนาะถือว่าเฮี้ยมาก <laughs> ถือว่านั้นมากเลยนะ คือมันบีบให้เราต้อง เอาอันใดอันหนึ่งอ่ะ เออ โอเคครับ โอเค ก็วิธีการตามหาก็ เก็บ A เก็บกุญแจ A บวก1ชิ้น A บวก แล้วก็กุญแจ A อีก 1 ชิ้น เพื่อแลกเป็นสมุดอัญเชิญ S นั่นเองนะครับเนาะ โดยสมุดอัญเชิญ S 4 ชิ้นแรกเป็นปีศาจ หลุมดำ AI นะครับเนาะ หรือจะแลกเป็นหมวกช้างก็ได้นะครับเนาะ โอเค เก็บ A บวก เก็บ A บวก1ชิ้น และ A 2ชิ้นก็จะมีโอกาสคุณก็จะสามารถแลก สมุดอัญเชิญเครื่อง Super Dimension เชฟหมีโดนในประเทศ อ๋อไม่ใช่เลย คือเก็บกุญแจ A ครบ 2 ชิ้น A บวก1ชิ้น ก็จะมีโอกาสก็จะได้รับและคุณก็จะสามารถแลก สมุดอัญเชิญเชฟหมี S แล้วก็สมุด อัญเชิญเครื่อง Super Dimension โดยเมื่อเก็บ S Super Dimension และ S Super S อัญเชิญหมีครบ 4 ชิ้นก็จะมีโอกาส แลก ไอ้นี้แล้วก็ไอ้นี้นะครับ ก็คือเก็บ S ให้ครบ 4 ชิ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็เก็บสมุดอัญเชิญ Super Dimension 4 ชิ้นก็ได้ อุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension ไป ถ้าเราจะเอาเชฟหมีก็ต้องแลกเป็นสมุดอัญเชิญเชฟหมีแล้วเก็บให้ครบ 4 ชิ้นนะครับเนาะ ส่วน ถ้าจะเอาปืนหมัดเนรเทศกับ เลมอนมอนเตอร์ก็ต้องเก็บสมุดอัญเชิญของประจำตัวมันให้ครบ เช่น สมุดอัญเชิญราชาที่ถูกในประเทศ 4 ชิ้นนะครับเนาะ แล้วก็ไปเก็บถ้าจะเอาเลมอนมอนเตอร์ก็ต้องเก็บสมุดอัญเชิญ เลมอนมอนเตอร์ให้ครบ4ชิ้นนะครับเนาะ โอ้ยน้ำมูกไหลนิดหน่อย โดยวิธีการตามหาเนาะก็สมุดอัญเชิญ เนรเทศและสมุดอัญเชิญเลมอนมอนเตอร์เนี่ยก็จะเก็บเหมือนกันก็คือ2 A บวก A บวก2ชิ้นแล้วก็ A 3ชิ้นเนาะ ก็ถ้าเกิดจะตามหาเลมอนมอนเตอร์ก็ต้อง เก็บ A 12 ชิ้น A บวก8ชิ้นเนาะเดลในประเทศก็เช่นกันเนาะ A 12 A บวก8ถ้าเป็นเชฟหมีกับ Super Dimension เนี่ยก็A 8ชิ้น A บวก4ชิ้นเนาะส่วนสมุดอัญเชิญธรรมดา หรือโดสมุดอัญเชิญธรรมดาก็เก็บอย่างละ4ชิ้นเนาะ โอเคครับอาจจะพูดงงๆหน่อยต้องขออภัยเนาะ แล้วก็วิธีการโอ้มีการให้อัพด้วยนะมีการให้อัพด้วยโอเค อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคมาดูโอเคครับมาดูกันเลยเนาะก็ถ้าเกิด คุณอยากอัพเป็นแบบซูเปอร์ก็สามารถไปเติมเพิ่มได้เช่นอยากได้ สีทองอุปกรณ์เขียนแบบ Dimension ก็ต้องไปซื้อหีบสีทองมาเนาะ ถ้าอยากได้ซูเปอร์เชฟหมีก็ต้องไปซื้อแสงแลกเปลี่ยนเชฟหมีถ้าอยากได้ปืนในประเทศแบบซูเปอร์ก็ต้อง ไปซื้อยามเย็น S มาเนาะถ้าอยากได้ smart เลมอนมอนเตอร์ก็ต้องไป ซื้อไอแว่นตา smart เนาะโดยไอของอัปเกรดเป็นซูเปอร์พวกนี้สามารถพบได้ในทั้งการสุ่มพรีเมียมเนาะแล้วก็ซื้อเองก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับว่าโชคของคุณเนี่ยจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ราคาหน่อยเนาะ เดี๋ยวหลุดมือโอเคเข้าไปที่ร้านค้ากันก่อนเนาะดูคิดว่าเขาขายกันเท่าไหร่เนาะ โอ้ยกูกดผิดนี่ว่ะ <laughs> กดผิดเอ้ยกดผิดอีก เดี๋ยวนะหาก่อน นี่ไงร้านค้า โอเคเหมือนจะไม่มีของผมยังไม่มีร้านค้าลึกลับทีนะมาเป็นสุ่มในแพ็คนี้นะแพ็ค G เครื่องรางพรีเมียมนะครับเนาะ ก็ มาดูอัตราการสุ่มไหมมันมีอัตราให้ไหมน่าแสดงภาพโอเคไม่มีเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่จี้เครื่องรางมาใหม่กันเลยก็ได้เนาะ โอเค smart เนาะมันเพิ่มอะไรบ้างไหม เหมือนมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การล็อกเนาะจาก65เป็น68เนาะ เพื่อเพิ่มมา 3% เนาะมันจะเพิ่มตรงนี้นะครับไอ้68เนี่ยไอ้68เนี่ยแต่ก่อนมันคือ65เนาะ ไปดูได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูแบบปกติเนาะ พี่เลมอนมอนเตอร์ เห็นไหม65มันเพิ่มเป็น68เนาะก็คือเพิ่มขึ้น 3% เนาะ อย่างได้เลย เดี๋ยวเรามาดูอันนั้นก่อนเนาะเข้ามาที่ร้านค้ากันก่อนเราจะมาดูกันว่าเขาขายอันนั้นเท่าไหร่เนาะ โอ้ว้าวก็คือ ลูกบาศก์แบบ คือ89บาทสามารถซื้อลูกบาศก์แบบเลือกได้1ชิ้นโดยจะเลือกเป็นแว่นตา ของเลมอนมอนเตอร์หรือจะเป็นเกาะ ยามเย็นของปืนหมัดหรือจะแลกเป็นแสงสว่างเชฟหมีหรือหีบทองของ Super Dimension อุปกรณ์เก็บแบบ Super Dimension นะครับเนาะ โอเคเติม89บาทแล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาอันไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารู้สึกว่าผมจะมีกล่องดองไว้อยู่นะ โอเครีบๆเปิดเลยเนาะเดี๋ยวมันจะหมดอายุเอาเนาะ เปิดเข้าไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเงียบกิ๊บ โอเคโอเคเลทไปสักพักนึงละ โอเคเปิดสักหน่อยนึง จะเปิดอะไรที่มันอายุน้อยกว่า7วันไปแล้วกันเนาะอ๋อมีโดดสร้างโลกด้วยเดี๋ยวค่อยเอามา อันนี้ลืมเป็ดนะครับเนาะนี่ลูกบาศก์ infinity แล้วก็แพ็คตัวละครสุดฮิตแล้วก็ตัวสมจี้เครื่องรางเนาะ login ก็จะได้รับนะครับเนาะรู้สึกว่าภายในวันนี้นะ ใช่ภายในวันนี้เนาะเราก็จะได้รับ เนาะ อ๋อเมื่อกี้ไอ้ที่ว่าผมบอกไอ้ที่ว่าผมรับไปเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นแพ็คที่เครื่องรางพวกนั้นนะมันเป็นการ login ประจำเดือนนะครับเนาะ ที่28วันนั่นแหละครับเนาะ โอเคไม่มีแล้วเนาะหมดเกลี้ยงโบเบ ก็เว้นนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าสำหรับใครที่ต้องการมันเหมาะสำหรับใครก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตามหาจี้โดยเฉพาะอะไรแบบนั้นเนาะเพราะเนื่องจากดูของที่มันให้ตามหาแล้วค่อนข้างเยอะน่าดูเลยนะครับเนาะ แล้วก็จี้ส่วนใหญ่ในนี้ก็คือต้องเป็นจี้ที่อัปเกรดเป็นความสามารถ ขั้นสูงก็คือต้องแบบอะไรเอาไปอัพเป็นอันนั้นอะ อัพเป็นซุปเปอร์เนาะไม่อย่างนั้นมันจะเล่นค่อนข้างลำบากเนาะ แล้วก็มันใช้ S ค่อนข้างเยอะอยู่นะใช้ S 4อันอยู่ แล้วหมวกช้างกับอีตัว AI หลุมดำเนี่ยมันเป็นของเก๊ไปแล้วนะมันสามารถกดหาสุ่มเจอได้ไงจี้เครื่องรางสุดฮิตอะไรของพวกมันได้เลยเนาะ แต่ว่ามันที่มันได้ก็คือมี4อันนี้แต่ส่วนใหญ่คือมันต้องเอาไปอัปเกรดหมดเลยเนาะโดยเฉพาะ2ตัวเนี่ยถ้าไม่เอาไปอัปเกรดผมว่ามันเล่นมันพึ่งพาได้ค่อนข้างยากเปอร์เซ็นต์มันน้อยหน่อยแต่ถ้า2ตัวเนี้ยใครมีก็ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะเพราะว่าผมคิดว่ามันยังพอเล่นได้อยู่แต่ไอ2ไอเชฟหมีกับไอเครื่องนี้เนี่ยมัน ถ้าไม่เอาไปอัพเพิ่มเปอร์เซ็นต์มันจะเล่นลำบากเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องแนะนำว่าให้ข้ามเหมือนเดิมอ่ะจี้มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะมันเอาเป็นจี้เฉพาะตัวเอาไว้ใช้กับตัวจำพวกบางตัวแบบนี้ไม่ได้แบบเอาไว้เล่นกับทุกตัวได้เนาะครับเนาะก็เลยแนะนำให้ข้ามสำหรับมือใหม่แต่สำหรับใครที่ว่า มีลูลูเบลอะไรแบบนี้ผมว่าก็เลมอนมอนเตอร์ก็น่าหานะครับเนาะเอามาใช้แทนเลดมอนเตอร์ได้อยู่เนาะ สำหรับใครที่ แต่เว้นนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการตามหาจี้โดยเฉพาะอะไรแบบนั้นเนาะโดยมันก็ขึ้นอยู่กับคนว่าจะตามหาอะไรเนาะส่วนไอแปนนี้ก็อาจจะเอาไว้ใช้แทนไอแปนอันนั้นอะ แปนหัว แปนว้าไปหัวมุมอะมันเอาไว้ใช้ช่วยว้าไปหัวมุมก็ได้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีแปนที่ดีกว่านะส่วนตัวผมนะมันขึ้นอยู่กับว่า ตัวละครที่คุณมีอ่ะมัน เหมาะกับจี้แบบไหนเนาะ อย่างเช่นใครที่แบบมีลูลูเบลแล้วยังไม่มีเลดมอนเตอร์อะไรแบบนี้นะไว้นี้ก็เหมาะแก่การทำเนาะอะไรแบบนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้นการ์ดต้องดูด้วยว่าการ์ดในคลังคุณอ่ะมันเหมาะกับจี้ในเว้นนี้ไหมถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่มันเหมาะอะไรกันก็ข้ามไปเนาะประมาณนั้นนะเนาะ คร่าวๆของเว้นก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเนาะงบประมาณก็ ขอประมาณไว้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 7,000 เนาะ ถ้าจะเอาแบบ เลมอนมอนเตอร์นะอันนี้ผมหมายถึงเลมอนมอนเตอร์พวกนี้แล้ว 7,000 ประมาณนั้นเนาะ มันขึ้นอยู่กับว่าของคุณเนี่ย มันจะออกดีหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลด้วยเนาะ ว่าจะปิดน้อยกว่าเกณฑ์หรือมากกว่าเกณฑ์เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของพวกคุณนะครับว่า จะทำหรือไม่ทำเนาะก็ลองไปชั่งใจดูว่า จี้พวกนี้มัน เอามาแล้วมันได้ใช้ประโยชน์ไหมต้องพูดอย่างนี้เนาะปิดมาแล้วมันได้ใช้กับตัวอะไรของเราบ้างปิดมาแล้ว เราจะไม่ได้เอามาตั้งไว้ในคลังเฉยๆใช่ไหมแบบ ทำมาแล้วเราต้องได้ใช้อย่างแน่นอนแบบนี้เนาะถึงคุณจะทำเว้นเนาะเพราะถ้าเกิดคุณทำมาแล้วแต่ว่า ไม่ได้เอามาใช้อะไรเลยแบบนี้ก็เหมือนเปลืองเพชรเปล่าๆเนาะก็ข้ามได้ก็ข้ามเนาะ สำหรับใครที่ชอบสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ